โอ๊ย คนมีการศึกษาสูงอย่างพี่ลูกหมูเนี่ยนะ จะยอมปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชาย จนท้องก่อนแต่งแบบนี้
ก็คนแบบนี้แหละที่เอาแต่เรียนจนไม่มีทักษะในชีวิต ไม่รู้จักป้องกัน สุดท้ายก็ท้องป่องจนเป็นขี้ปากชาวบ้าน
น้องดาววีคิดสมาย
ผมว่าการตกแต่งของบริษัทเรา มันดูล้าสมัยไปหน่อยนะ ดูสิเฟอร์นิเจอร์เอ่ยข้าวของต่างๆเอ่ยก็น่าจะได้ฤกษ์เปลี่ยนหมดแล้ว
วาเห็นด้วยค่ะบอส
ผมว่า ผมจะ renovate บริษัทเราใหม่
จริงเหรอคะ
จริงสิ ผมฝากคุณช่วยหาผู้รับเหมามาคุยกับผมสักเจ้าสองเจ้านะครับคุณวา
ผู้รับเหมา อ๋อ คือวามีเพื่อนที่เปิดบริษัท renovate บ้านกับพวกออฟฟิศอยู่นะคะ บอสสนใจไหมคะ
อืมก็ได้นะลองเอามาเสนอแข่งกับบริษัทอื่นดูจะได้แฟร์
ได้เลยค่ะบอส
ว้า
อ้าวโยกมาแล้วเหรอ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ฉันน่ะสบายดี แล้วแกล่ะ เป็นไงบ้าง เตรียมตัวมาดีแล้วใช่ปะ
ก็ต้องเตรียมตัวมาสิ แหม มาเสนองานทั้งที ใครจะกล้าไม่เตรียมตัวมา แต่ที่เหลือฉันก็ต้องฝากแกด้วยนะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่อย่าลืมเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไว้ก็พอ
เออน่ะไม่ลืมหรอก ขอให้ฉันได้งานก่อนเถอะ แกก็บอกเองไม่ใช่หรอว่าวันนี้ฉันมีคู่แข่งแค่คนเดียว
ใช่ แต่แกก็อย่าประมาทก็แล้วกัน ถ้าพลาดมา ฉันช่วยอะไรแกไม่ได้แล้วนะ
เออ ฉันรู้แล้วนะ
เอ้า หยก วา
พี่หมู
นี่พี่หมูก็มาเสนองานด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ พอดีคุณปีเตอร์เขาโทรไปบอกว่าที่นี่เขาหาคนมา renovate แล้วพี่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ renovate พอดีก็เลยมาน่ะ
อย่างนี้เราก็เป็นคู่แข่งกันนะสิ
ได้ข่าวว่าพี่ลูกหมูเขาจบปริญญาโทเลยนะ
ฮะ จบปริญญาโทแล้วไง ปริญญาตรีอย่างฉันก็ไม่น้อยหน้าหรอก
ไม่ว่าจะจบระดับไหน สุดท้ายก็ต้องมาวัดกันที่ความสามารถอยู่ดี
แต่ฉันได้ข่าวว่าพี่ลูกหมูเขาจบปริญญาโทอย่างเดียว แต่เอ๊ะไม่เคยได้ยินข่าวที่พี่ลูกหมูเขาแต่งงานเลยนะ พี่ลูกหมูท้องได้ไงอ่ะ
เออ
เอา ก็ท้องก่อนแต่งไงแก
อุ๊ย คนมีการศึกษาสูงอย่างพี่ลูกหมูเนี่ยนะ จะยอมปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชาย จนท้องก่อนแต่งแบบนี้
ก็คนแบบนี้แหละที่เอาแต่เรียนจนไม่มีทักษะในชีวิต ไม่รู้จักป้องกัน สุดท้ายก็ท้องป่องจนเป็นขี้ปากชาวบ้าน
นี่แกกำลังจะบอกว่าพี่หมูเขาฉลาดแค่เรื่องเรียน แต่โง่เรื่องอื่นเหรอ
อุ้ยว่าแกพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่ลูกหมูเขาก็โกรธหรอก
ฉันเพิ่งรู้นะ ว่าการที่ตัวเองท้องมันจะไปเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของพวกเธอด้วย ถึงขนาดพูดกันไม่หยุดเลย
หืม ปากดีจังเลยนะคะพี่หมู เอาเป็นว่าให้งานวันนี้มันตัดสินแล้วกันนะคะ ว่าบริษัทของหยกที่ดูมั่นคงและน่าเชื่อถือ กับบริษัทของแม่ลูกอ่อนที่ท้องก่อนแต่ง บอสเขาจะเลือกใคร ไปกันเถอะหยก เดี๋ยวบอสเขาจะรอนาน หยก เดี๋ยวแกเข้าก่อนนะ เพราะแกมาก่อน ส่วนคนอื่นก็นั่งรออยู่ข้างนอกนี่แหละ
ได้เลยเพื่อน
โชคดีนะ
จ้า สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ คุณหยกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เพื่อนวาที่วาบอกว่าเขารับ renovate นะคะ ทำงานเก่ง แถมราคายังไม่แพงนะคะ แล้วบริษัทของหยกเนี่ย
และค่าจ้างของบริษัท
เริ่มรับ renovate มาตั้ง
คุณวา คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ออกไปรอข้างนอกไป เดี๋ยวผมสัมภาษณ์เอง
เออคือ
แต่ว่าบอสคะ
ผมบอกให้ไป
เออ ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ยังไงผมขอตัดสินใจก่อนนะครับ ถ้าผมเลือกบริษัทคุณ เดี๋ยวผมจะให้คุณวาติดต่อกลับไป
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นหยกขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ เดินระวังหน่อยสิพี่หมู
ว่าเธอทำขนาดนี้เลยเหรอ ฉันท้องอยู่นะ
ฉันทำอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยหยกแกเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ เห็นแค่พี่หมูเดินสะดุดเองต่างหาก
เกิดอะไรขึ้น เสียงดังไปถึงข้างในเลยครับ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
คุณลูกหมูเขาแค่ทำแฟ้มตกนะคะบอส
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญเข้าด้านในดีกว่าครับ
ค่ะ
มาครับ เดี๋ยวผมเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
ลูกหมู เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีค่ะ ช่วงนี้เครียดกับงานนิดหน่อย พอดีว่างานเยอะ
ไม่ใช่ ผมถามถึงเรื่องคุณกับลูก ผมเป็นห่วงคุณมากนะ เดี๋ยวถ้าลูกคลอด เราแต่งงานกันนะลูกหมู
ฉันไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะ ว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง ขอแค่ให้คุณซื่อสัตย์กับฉันและลูกก็พอแล้ว
ผมสัญญา ผมจะรักคุณกับลูก ให้มากกว่าทุกคนบนโลกเลย
ขอบคุณนะคะปีเตอร์ อ้อ เรื่องงานน่ะ ฉันไม่เอาแล้วนะ
เอ้า ทำไมล่ะ
ให้หยกเถอะค่ะ หยกเขาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยของฉัน ถือว่าได้ให้โอกาสน้องเขาด้วย
อ๋อ เอาแบบนั้นก็ได้ครับ ผมตามใจคุณ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะ คุณทาวิน
คุณคุยงานไปเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันลงไปข้างล่างเอง
เดี๋ยวผมรีบตามลงไปนะ
ค่ะ
ฮัลโหลครับคุณทาวิน ครับ ใช่ครับ
อ้าว ว่าที่คุณแม่ลูกอ่อนลงมาแล้วเหรอ สีหน้าท่าทางดูไม่ค่อยดีเลยนะ คงจะไม่ถูกเรื่องละสิท่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าที่ทำหน้าไม่สู้ดีแบบนี้เพราะใช้สิทธิ์คนท้องทำให้ตัวเองดูน่าสงสารน่าเห็นใจ บอสจะได้เลือกพี่มาทำงานใช่ไหมล่ะ
พวกเธอคิดกันไปไกลแล้ว พี่ก็แค่ลงบันไดมาเหนื่อยแค่นั้นเอง แล้วอีกอย่างพี่ก็บอกไปแล้วว่าถ้าจะได้งานมันต้องวัดจากความสามารถไม่ใช่ใบปริญญาหรือความน่าสงสาร
แหม ปากดีแถมยังเถียงได้ชอดๆแบบนี้คงหายเหนื่อยแล้วมั้ง
ถ้าอยากรู้ว่าเหนื่อยจริงไหมก็มานั่งคุยกันหน่อยสิพี่หมู
เฮ้ยนี่
มานี่พี่หมู
พวกเธอทำอะไรปล่อยฉันนะ
พวกเราก็อยากจะรู้ไงว่าพี่เสแสร้งว่าเหนื่อยจริงหรือเปล่า
แต่พี่ท้องอยู่นะพวกเธอจะมาทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้
ทำไมจะทำไม่ได้ก็แค่ท้องอย่ามาสำออยไปหน่อยเลย
ไปหรอก
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
มานี่
โอ๊ยปล่อย
ดูไม่ดีนะพี่หมู
อยู่เฉย
นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะหยุดนะ
บอส
ลูกหมูคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะฉันโอเค
พวกคุณกล้าดียังไงถึงมาทำกับแฟนผมแบบนี้
เมื่อกี้ บอสพูดว่าอะไรนะคะ
แฟนเหรอคะ
ใช่ ถ้าแฟนผมเป็นอะไรขึ้นมาพวกคุณจะรับผิดชอบยังไง
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะบอส
พวกเราไม่รู้นี่ค่ะว่าพี่หมูกับท่านประธานเป็น
แฟนผมเขาใจดีด้วยผิดคนจริงๆ เขาอุตส่าห์ยกการให้คุณนะคุณโยก
พี่หมูยกงานนี้ให้หยกเหรอคะ หยกขอโทษนะคะที่ทำไม่ดีกับพี่หมู
ใช่ค่ะ ว่าก็ขอโทษเรื่องที่ล้อพี่หมูว่าท้องก่อนแต่งด้วยค่ะ
อะไรนะ นี่พวกคุณพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เออ
ฉันจะบอกอะไรให้นะการแต่งงานมันไม่ได้การันตีว่าผู้ชายเขาจะซื่อสัตย์การแต่งงานไม่ได้การันตีว่าจะอยู่กันยืดยาว การท้องก่อนแต่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดถ้ามันเป็นความตั้งใจ ของคนสองคนที่พร้อมจะมีลูก
ค่ะพวกเราเข้าใจแล้วค่ะพี่หมู
พวกเราขอโทษที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่นะคะ
บอสคะบอสจะยังให้โอกาสหนูทำงานที่นี่ต่อใช่ไหมคะ
ไม่ ผมไม่ให้โอกาสคนที่ทำลายลูกเมียผมผมขอไล่คุณออก
ไล่ออก บอสคะให้โอกาสหนูเถอะนะคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ อย่าหยกแกช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ฉันจะไปช่วยอะไรแกได้แล้ว
โอ้ยแกนี่
ตัวฉันเองยอมไม่รอดเลยเพราะแกนั่นแหละที่ทำให้ฉันไม่ได้งานนี้
เอ้าแล้วแกจะโทษฉันคนเดียวได้ ทำไมมีฉันแกไม่มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่หรอก
จากสาวออฟฟิศมาเป็นแม่ค้าส้มตำ ต้องตกอับขนาดไหนกันเนี่ย <laughs> Poor girl
มีความสุขมากเหรอ กับการทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ปากดีแบบนี้ต้องโดน
โอ๊ยเอาอีกค่ะผู้จัดการเอาอีก
โอ๊ยพี่ออย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะพอดีเพิ่งตำของคิวที่แล้วเสร็จ จ้า เรียบร้อยส้มตำแซ่บๆได้แล้วจ้า สี่สิบบาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ลูกหมู
เอ้า สวัสดีจ้าเลขาวัน
สวัสดีจ้า เป็นไงวันนี้เปิดร้านวันแรกขายดีไหม
ขายดีค่ะคุณวันมะละกอหมดไปตั้งสามลูกแล้วไก่ย่างก็หมดค่ะพวกพนักงานมาซื้อไปตั้งแต่เช้า
โห แบบนี้แสดงว่าส้มตำร้านเธอต้องอร่อยแน่ๆ
แบบนี้ก็ต้องลองชิมดูค่ะเลขาวันสักครกไหมคะ
ก็ดีนะงั้นฉันเอาครกนึง
ได้เลยค่ะคุณวันหนูจะทำให้สุดฝีมือเลย
จ้า ขอปลาร้านัวๆเลยนะ
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
คุณออยคะ คุณออยคะคุณออย
นี่เนื้อทองฉันบอกให้เธอเรียกฉันมาผู้จัดการไงเธอลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเพิ่งได้ตำแหน่งผู้จัดการเรียกใหม่
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
แล้วนี่เธอวิ่งหน้าตาตื่นมามีอะไร
เนื้อทองแค่จะมาบอกว่าวันนี้ผู้จัดการต้องไปรับตำแหน่งที่บริษัท แอล เค ที ผู้จัดการลืมแล้วเหรอคะ
ฉันไม่ลืมหรอกแต่ผู้จัดการใหม่อย่างฉันแค่ไม่อยากไปรอใคร เธอรีบโทรไปบอกคุณวันเลยนะว่าฉันจะเข้าไปเตรียมตัวต้อนรับฉันให้ดีด้วยเอาให้สมกับตำแหน่งของฉัน
ได้ค่ะได้เดี๋ยวน้าทองรีบโทรตอนนี้เลย
สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะอ๋อคุณเนื้อทองกับคุณออยที่เป็นผู้จัดการใหม่ใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้เดี๋ยววันไปรอรับค่ะ ค่ะค่ะไว้เจอกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณวัน
อ๋อโอเคจ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
เออลูกหมู ถ้าตรงนี้มันร้อนก็เข้าไปขายหน้าบริษัทได้เลยนะ จะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย
ได้เหรอคะ
ได้สิ บริษัทเราเป็นกันเอง ไปแล้วนะ
ค่ะ
เอ้ยลืม อีกเรื่องหนึ่ง ตอนเย็นเอาตำปูปลาร้าสองครกไปส่งที่ออฟฟิศให้ฉันด้วย แค่นี้แหละ ไปแล้วนะ
ค่ะ เลขาวันนี้ใจดีจริงๆ จ้าพ่อ หนูได้ทำเลเปิดร้านแล้ว ที่ไหนนะหรอ ก็หน้าบริษัทชื่อดังไงจ๊ะ ลูกค้าเพียบ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้า ค่าที่เขาไม่เก็บหนูสักบาทเลย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ สงสัยก็คงเมตตาคนหาเช้ากินค่ำแบบหนูมั้ง อุ้ยแย่แล้ว พ่อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หนูลืมทำออเดอร์ให้ลูกค้า จ้าจ้า
ผู้จัดการคะ เรามากันซะเย็นขนาดนี้ จะมีคนอยู่ต้อนรับเราเหรอคะ
ทำไมจะไม่มี แกอย่าถามโง่ๆได้ไหม ฉันให้แกโทรมานัดคุณวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีคนอยู่ต้อนรับ ไป
ค่ะ
ปูปลาร้าสองครก
ยายลูกหมู
รับอะไรดีจ๊ะ พี่ออย
ใช่ ฉันเอง
ใครเหรอคะผู้จัดการ
ก็ยายลูกหมู มันเป็นรุ่นน้องที่ทำงานเก่าฉัน มันชอบทำงานเอาหน้า เลียแข้งเลียขา ประจบเจ้านาย จนฉันถูกไล่ออก แต่ยังดีนะ ที่ฉันเป็นคนมีวาสนา เกิดมารวย โชคชะตาชีวิตเลยทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันเลยกลับมาตั้งตัว จนมีทุกวันนี้
มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคะพี่ออย
ดีสิ ดีกว่าชีวิตเธอตอนนี้ด้วยแหละลูกหมู
ชีวิตหนูตอนนี้มันทำไมคะพี่ออย หนูก็ทำมาหากินปกติ
แต่ฉันว่าไม่ปกติ จากสาวออฟฟิศมาเป็นแม่ค้าส้มตำต้องตกอับขนาดไหนกันเนี่ย <laughs> Poor girl
ก็อย่างว่าเลยนะคะผู้จัดการ คนเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มันก็ต้องดิ้นรน โถเอ้ย น่าสงสาร
ถึงฉันจะเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนพวกคุณ แต่ฉันก็เป็นคนเหมือนพวกคุณ
อุ๊ย ไม่เหมือนหรอกอย่าฉันมันคนรวย แกมันคนจน
ไม่เชื่อก็ดูสิ กว่าจะได้เงินแต่ละบาท แกต้องตำส้มตำปิ้งไก่ทั้งวัน จนหน้าดำ เป็นตอตะกอ
ถึงฉันจะจนแต่ฉันก็ขยันพยายามทำมาหากินไม่เหมือนพวกคุณวันๆเที่ยวแต่ดูถูกคนอื่น แกว่งปากพูดจาสกปรกไปทั่ว นี่ถามจริงๆนะมีความสุขมากเหรอกับการทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ยายลูกหมูนี่แกกล่าวว่าฉันเหรอ
ใช่ค่ะเพราะพี่ออยเป็นแบบนั้นจริงๆ
ผู้จัดการคะแบบนี้ต้องจัดการมันนะคะ
ฉันไม่ปล่อยมันไว้หรอก
โอ๊ยอะไรอ่ะ หยุดนะคะพี่ออย
ไม่หยุดฉันไม่หยุด
พี่ออย
ปากดีแบบนี้ต้องโดน
โอ๊ยเอาอีกค่ะผู้จัดการเอาอีก
โอ๊ยเป็นยังไง เล่นกับใครก็เล่นอย่ามาเล่นกับฉันพวกโลบอล
คอยดูนะถ้าผู้จัดการก้าวขาเข้าบริษัทเมื่อไหร่แม่ค้าอย่างแกโดนเด้งไปขายที่อื่นแน่
ไปเนื้อทองโชคดีนะจ๊ะหวังว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ได้เจอกันอีก
bye bye นะ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะคะคุณออย
ค่ะท่านประธานเออออยต้องขอโทษด้วยนะคะที่ออยมาช้าพอดีลูกน้องออยมันลีลาค่ะกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ชักช้าไปหมด ต้องขอโทษด้วยอีกครั้งนะคะท่านประธาน
ไม่เป็นไรค่ะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เอาคุณวันที่ฉันสั่งให้ไปทำทำหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธานอีกเดี๋ยวก็น่าจะได้
ขอบใจจ้า ว่าแต่คุณออยมีอะไรจะถามเกี่ยวกับบริษัทหรือเปล่าฉันจะได้อธิบายรายละเอียดทีเดียว
ไม่มีหรอกค่ะ
มีค่ะผู้จัดการมีก็เรื่องแม่ค้าส้มตำคู่อริของผู้จัดการไงคะ
อ๋อ มีค่ะท่านประธานออยมีเรื่องจะแจ้งเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ในฐานะที่ออยมาเป็นผู้จัดการที่นี่มีหน้าที่ดูแลบริษัท ออยอยากจะไล่แม่ค้าส้มตำที่มันตั้งขายอยู่หน้าบริษัทออกไปนะคะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้คะคุณวันเป็นแค่เลขาไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจใช่ไหมคะท่านประธาน
เออ
ส้มตำที่สั่งได้แล้วค่ะเลขาวัน
ขอบใจจ้ะ
ยายลูกหมู แกกล้าขึ้นมาบนนี้ได้ยังไง
ก็คุณวันสั่งส้มตำหนูนี่คะทำไมหนูจะขึ้นมาไม่ได้
อ๋อนี่มีคนให้ท้ายนี่เองนี่คุณวัน หัดมีมารยาทหน่อยนะคะเอาของเหม็นๆเข้ามาในบริษัทได้ยังไง คุณรู้อะไรไหมคนที่กินของพวกนี้มันไม่ใช่ผู้ดี แต่มันเป็นพวก
หยุดนะคะคุณออย คุณไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกอาหารแบบนี้
เอ้าทำไมล่ะคะท่านประธาน ก็มันสกปรกจริงๆนี่
ฉันบอกให้หยุดไง คุณรู้ไหมส้มตำที่คุณวันถือฉันเป็นคนสั่ง
แต่ว่า
และเรื่องที่คุณขอให้ไล่ลูกหมูไปขายที่อื่นฉันคงทำให้ไม่ได้
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
เพราะฉันเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาขาย
นะคะคุณวันให้หนูเช่าที่แถวนี้เถอะนะคะ หนูสัญญาว่าจะส่งค่าเช่าให้ตรงทุกงวดแล้วจะไม่ทำให้คุณวันเดือดร้อนเลยค่ะ
ไม่ได้หรอก เธอกลับไปเถอะนะ ที่นี่จะให้เช่าแต่พวกร้านอาหารเท่านั้น ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าคุณวันเปลี่ยนใจ ติดต่อหนูได้นะคะ
ไว้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันจะแจ้งไปแล้วกัน
ค่ะ หนูรอคุณวันติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ หนูไปแล้วนะคะ
ลูกหมู
อ้าวท่านประธาน ลงมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามาติดต่อเรื่องอะไรเหรอ
พอดีเขามาติดต่อขอเช่าที่ขายส้มตำนะคะท่านประธาน เขาตกงาน
นี่หนูลำบากขนาดนี้เลยเหรอ วันฉันอนุญาตให้เขาเช่าที่ให้เช่าฟรีไม่คิดค่าเช่าแม้แต่บาทเดียว
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะลูกหมูเขาเป็นลูกของฉัน
ฮะ ลูกของท่านประธาน ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบโทรไปแจ้งเลยค่ะ
แต่เธออย่าเพิ่งบอกเขานะว่าฉันเป็นแม่ฉันขอเวลาหน่อยไว้ทุกอย่างลงตัวฉันจะบอกเขาด้วยตัวฉันเอง
ค่ะ ท่านประธาน
ใหญ่ลูกหมูเป็นลูกท่านประธานเลยเหรอคะ ผู้จัดการเราจะโดนอะไรไหมคะเนี่ย
แม่ แม่จุ๋มเหรอจ๊ะ
ใช่แม่เอง แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้บอก เพราะแม่กลัวว่าหนูจะรับไม่ได้ที่ต้องมาเจอแม่กระทันหันแบบนี้ และอีกอย่าง แม่ก็กลัวว่าหนูจะโกรธแม่ ที่ต้องจากกันตั้งแต่เด็กๆ
โถแม่ หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ หนูเข้าใจ หนูรู้ว่าแม่มีเหตุผลของแม่ แม่อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ
โถลูก ขอบคุณนะ ที่ไม่โกรธแม่
ผู้จัดการคะแม่ลูกเขาดีกันแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงหนูขายดีหรือเปล่า
ขายดีจ้ะแม่ แต่จะขายดีกว่านี้ ถ้าไม่มีสองคนนั้นมาพังร้านหนู
พังร้าน นี่พวกเธอทำอะไรลูกสาวฉัน
ท่านประธานพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพวกเราแค่ปามะละกอใส่ แล้วก็ดูถูกนิดๆหน่อยๆเองค่ะนี่เนื้อทอง
หืมนิสัยเสีย ไปเลยนะ ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ ออยเพิ่งมาทำงานได้วันเดียวเองนะนั่นสิคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ พวกเราขอโทษ พวกเราขอโทษท่านประธาน
ไม่ ไล่ก็คือไล่ ออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ อ้าวท่านประธานรปภมาลากคนนอกออกไปเดี๋ยวนี้
เออเนื้อทองไม่ไปอย่าไล่ค่ะพวกเราไปเองได้เราได้ค่ะผู้จัดการโถชีวิตฉันจะสูงอยู่แล้วเชียวเสียดายแทนผู้จัดการจังเลยค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ค่ะ แม่